สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัพ patch ฉลอง 9 ปีของ LINE เกมเศรษฐีนะได้มีการ์ดใหม่เข้ามาด้วยการ์ดนั่นก็คือยอมลานะครับผมการ์ดนี้หลายคนน่าจะรอคอยกันนะไปเราไปดูความสามารถของยอมลากันนะครับ มีมา 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับมีเวอร์ชัน EVO กับเวอร์ชันตำนานนะที่จริงนะมันมีเวอร์ชัน costume อีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยนะ เราไปดูความสามารถของ เวอร์ชัน EVO กันก่อนนะครับ ความสามารถที่1นะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ65 เปอร์เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะยังไม่หมดนะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเช่นกันนะครับก็จะมีโอกาสนะครับ55 เปอร์เหาะไปสร้างแลนด์มาร์คตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะความสามารถแรกของมันเนี่ยมันคล้ายกับความสามารถเรียกในแถวแล้วก็เหาะไปสร้างแลนด์มาร์คของไกลทองเลยนะครับผม มาตอนนี้ความสามารถที่2นะเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะครับเมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาสนะครับ65 เปอร์เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้า8ช่องนะ ยังไม่หมดนะครับเมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาสนะครับ65 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์ปรโลกนะเอฟเฟกต์ปรโลกเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามไปตกเนี่ยก็จะบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จ่ายเงินให้เรา2เท่านะครับตามเมืองที่แพงนะครับเมืองที่แพงที่สุดของรายนั้นนะผมไม่แน่ใจนะว่ามันคิดตาม เมืองแพงของเราหรือว่ามันคิดตามเมืองแพงของฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าเราไปตกเองก็จะบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจ่ายเงินให้เรา2เท่าเช่นกันนะครับผม มาดูตำนานกันบ้างนะครับดูซิว่ามันบวกเพิ่มเท่าไหร่นะ ความสามารถแรกนะ เรียกทั้งหมดภายในแถว70 เปอร์นะครับ ตัว EVO เนี่ย65เนาะตัวตำนานนี่70นะครับเพิ่มมา5เปอร์นะตรงเรียกทั้งหมดภายในแถวเหาะไปสร้างแลนด์มาร์ค65 เปอร์นะครับตัว EVO 55 ตรงเนี้ย บวกเพิ่มมา10 เปอร์นะตรงเหาะไปสร้างแลนด์มาร์คหมดแล้วนะความสามารถแรก ความสามารถที่2นะก่อสร้าง3หลังก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ15 เปอร์ตัว EVO เนี่ยบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะครับ เพิ่มมา5เปอร์นะตรง เปอร์บวกเพิ่มของแปนนะครับผมเริ่ม turn ก็จะมีโอกาสนะครับ70 เปอร์เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าตัว EVO เนี่ย65เนาะตัวตำนาน70นะครับเพิ่มมา5เปอร์นะตรง ไปข้างหน้า8ช่องตอนเริ่ม turn นะ เมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาสนะครับ80 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ปรโลกตรงนี้เนี่ยเพิ่มมา15 เปอร์เลยนะตัว EVO เนี่ยแค่65นะครับตัวตำนาน80เลยนะครับ มีอัญมณี costume ของยอมลาเข้ามาด้วยนะความสามารถของมันนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีหรือวาร์ปก็จะมีโอกาสนะครับ60 เปอร์เรียกฝ่ายตรงข้ามมายังที่ฉันนะ ความสามารถของ costume ยอมลาเนี่ยมันคล้ายกับความสามารถของ costume วินเทอร์ไอ้ที่เป็น bot ดึงนั่นเองนะครับผมถามว่า ควรมีไหม costume ของยอมลาเนี่ยสำหรับผมนะครับผม ไม่ค่อยชอบ bot ดึงนะเพราะว่าถ้าใส่ไปคู่กับ จี้ที่มีเนเทศเนี่ยเนเทศมันจะไม่แสดงผลนะ วิธีการทำหานะครับก็ตามหาเชื่อจื้อ A บวก2ใบนะ มงกุฎของยอมลา A 2ใบ ชุดของยอมลา A 2ใบและก็กระจกแห่งคำพิพากษา A อีก2ใบก็จะแลกตุ๊กตายอมลา S นะครับผม ยังต้องหา ตำราที่พับ A บวกอีก5ใบนะครับเพื่อแลกตำราที่เปิดออก S นะครับผมถ้าอยากจะได้ EVO ยอมลานะต้องหา ตำราที่เปิดออก S 1ใบและก็ ตุ๊กตายอมลา S นะครับอีก5ใบนะครับว้าว <laughs> หากันเพลินเลย ถ้าอยากจะทำให้เป็นตำนานก็ต้องไปซื้อนะครับแสงแห่งตำนานยอมลานะครับผม หมดแล้ว อัปเดตใหม่นะก็มีของรางวัลนะครับนี่ก็มาดูเอาแล้วกันนะครับนี่คงอ่านกันแล้วแหละผมไม่อธิบายมากมายนะนี่ login นะครับ login ก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะ เหมือนจะมีของแจกด้วยนะ ของแจกใช่ไหมนี่รางวัล ไลค์แชร์ Facebook นู่นนี่นั่นแล้วก็จะมี ตั๋วนะครับตั๋วเพื่อ ไปทำภารกิจนะผมรับก่อนนะปั๊บไปทำภารกิจนะปั๊บ ปั๊บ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 นี่ตุ่มขึ้นแล้ว <laughs> กดรับจากนั้นแล้วก็ไปเล่นตามที่มันบอกนะครับ รับ แล้วก็ไป login นะ โอเคผมไปสุ่มเลยนะผมมีเพชรอยู่นะครับ 328,000 เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะปิดตัว EVO ยอมลาเท่าไหร่นะ ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ แพ็ค200เพชรนะครับผม บันเทิงแน่ๆแพ็ค200เพชรเนี่ย เริ่มเลยนะ ฟับA ล้วนๆนะครับ A ล้วนๆผมว่า A บวกแหละน่าจะยากสุด สบายสบาย <laughs> A A ชิวๆเลย A บวกมาไหมไม่ออกนะครับกระจกเสื้อ กระจกเสื้อ ชิดจื้อมาแล้วหนึ่ง ไม่มีอะไร เชียจื้อเชียจื้อ เชียจื้ออยู่ไหน ไม่มีอะไรออกเลยนะ โอ้โหกระจกกับ มงกุฎปะ เอ้ย มงกุฎกระจกเสื้อนะ โอ้โหกระจกเสื้อ เชียร์จื้อเพื่อน เชียร์จื้อ <laughs> ทำไมมานี่เชียร์แล้วนะ โอ้โหดูทุกคน โอ้โหเอล้วนๆเท่าไหร่เนี่ย เกือบ 4,000 แล้วเนี่ย มาไหมไม่มานะครับ แม้ตำราไอ้บวกก็ยังไม่ออกเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเงียบงี้อุ้ย หยุดก่อนไหม โอ้โห ตาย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  5,000ได้ไอ้บวกชิ้นเดียวปะ แทบร้องอ่ะเฮ้ย 5,000 ได้บวกชิ้นเดียวโอ้โหยากไปไหนวะเนี่ย มาไหมเนี่ยมาในของแถมไหมเนี่ย โอ้ทุกคน <laughs> ตายหาละ 5,000 ได้บวกชิ้นเดียวอ่ะ โดนแน่อีเวนต์เนี่ย มาเถอะมาเถอะเพื่อน จะ 5,000 แล้วนะ ไม่จ่าละ5แล้วนี่ อือหือ โอ้เอล้วนๆทุกคน เออีกแล้ว เอ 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 ตำราที่พับตำราขาดสี่ <laughs> ตำราขาดสี่ ไอ้เชี่ยแล้วเนี่ย ขาดอีก9เนาะ ไม่มีอะไร <laughs> ไปเช็คของก่อน เดี๋ยวนะ5,000โธ่ได้เอบวกเนี่ยชื่ออันเดียวกับเนี่ยตำราที่พับเนี่ยอีกชิ้นเดียว ตาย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  <laughs> อย่าล็อกเราเลยเพื่อน แหม อัพแพทใหม่ ตำรามา อัพแพทใหม่เอาใจผู้เล่นหน่อย เอนะครับเอ เอ โอ้โหกระจกกับเสื้อมารัวๆ เสื้อ กระจกมงกุฎเหรอ เสื้อกระจกมงกุฎโอ้โหสามอย่างเนี่ยออกโคตรดี เสื้อ เฮ้ยกระจก เฮ้ยเชียจื้ออยู่ไหน โอ้โหทุกคน 8,000 ผมได้บวกชิ้นเดียว ยอมดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้โห ยังไง มาเถอะเฮ้ย เออ 8,000 สภาพ 8,000 อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ 8,000 ได้บวกชิ้นเดียว น้ำตาจะไหล เดี๋ยวไปเปิด ของแถมก่อนนะ เอ้าผมกดผิดกดรับของมีค่าเฉยเลย ตัวละครโอ้กดผิด รับเสร็จแล้วนะไปเราไปดูกันนะครับผม อีบวกมาไหมเนี่ยเอ้ยมาแล้วเว้ยชิ้นที่สองโอ้เอ้ยได้ตำเนี่ยได้ตำราที่พับมาอีกหนึ่งนะเป็น3แล้วโอ้โห เอา เฮ้ย S บวกก่อน พิงสเตลล่าโอ้ ไปเช็ค โอ้ ได้มาเลย A บวก2ชิ้นได้ S 1อันละส่วน ตำราที่พับเนี่ยขาดอีก2นะใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้จะชิบหายแล้วทุกคน ไป S บวกเลยได้ไหม จะ10,000แล้วนะเนี่ย อือหือ A บวกออกโคตรยากเลยทุกคน โอ้โหกระจกล้วนๆ ไม่มีอะไรงั้นแหละ อ๋อเสื้อ กระจกเสื้อมงกุฎ เอล้วนๆน่ะเอ้ย ไม่นะเพื่อนโอ้โหเพชรเราไม่หวานนะ โอ้ โอ้ดูทุกคนโหมันยากไปไหนวะ โอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อนไหม ตาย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 เอ้ยเอาอีกสัก3แพ็ค เดี๋ยวจะเปลี่ยนภาษาแล้ว โอ้โห ตายห่าโอ้มาแล้วตีชิ้นที่3 อัพตัวละคร ผมรับเสร็จแล้วนะดูสิมันจะได้ A บวกเพิ่มไหม ยัง <laughs> เอ้ย ยังไงโอ้โหกลิบเลย A บวก ตาย เช็ค3 A บวก3นะ ไอ้ตำราขาดอีก2นะครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดไปแล้วไปเราไปสุ่มต่อนะครับผม ตอนนี้ผมโดนไปเท่าไหร่เนี่ย 11,000 นะครับ 11,000 11,000 เนี่ยได้ A บวกมา3ใบ <laughs> ตาย เฮ้ยกระจกล้วนๆเอามาส่องหน้าใครวะเพื่อน ยังไงกริปนะครับกริป ชื่อขึ้นไหม ชื่อไม่ขึ้นนะถ้าได้ A บวกชื่อน่าจะขึ้นนะ ไม่ขึ้นเลยทุกคน มาแล้วนี่อันที่4นะเอ้ยชื่อไม่ขึ้นว่ะ <laughs> อินโดว่าชื่อไม่ขึ้นนะ ยังไง เฮ้ยยังเงียบลูกยังเงียบ ยังเงียบ โอ้โหกิบเลย หาเลยเว้ย หกเลยปะล่ะ ไม่หกนะ <laughs> ตำราใบที่4นะโอ้ตำราก็ยากเอบวกก็ยาก ยากไปหมด แล้วก็นวงด้วยนะประเด็นเนี่ย ยังไงตำราครบแล้วทุกคนโอ้ยตำราครบแล้วตำราครบแล้ว ยังไงเอบวกต้องการเอบวก ต้องการไอ้ เชียร์แล้วนะ <laughs> เดี๋ยว ไป เปิดของแถมมานะ ผมรับเสร็จแล้วนะดูซิมันจะได้ A บวกเพิ่มขึ้นมาไหม A บวก A บวก A บวกเว้ย <laughs> โอ้โหไม่ได้ A บวกเลยเหรอ โอ้ใจร้ายอ่ะ ตำรานี่ครบแล้วนะขาดนะครับขาดอีเชี่ยแล้วเนี่ย อีก5ใบนะ <laughs> ตอนนี้โดนมาแล้ว 16,000 ทุกคน 16,000ดูแล้วน่าจะจบนู่นแหละ 30,000 บวกอ่ะ กริป กริป อย่างเงียบลูกอย่างเงียบ เชียจืออยู่ไหน โอ้ย มาตัวเพื่อนไม่มานะ อินโดก็พอกันเลยทุกคนเอ้ย ยากเหมือนกันนะ ใบที่6เฮ้ยขาดอีก4ใบเท่านั้น ยังไง เหลือ3แล้ว ยังไงวะ โอ้โหกระจก ยังไงไม่มา ไม่มา โอ้กระจกล้วนๆ ตำราโอ้ตำราเกินแล้วเพื่อนเอ้ย ไม่มีอะไร 20,000แล้วทุกคน มาสิ ไม่แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวนะอีกทีนึงอีกทีนึง S บวกเลยได้ไหมโอ้โหไม่ออกอีกตอนนี้โดนไปแล้ว20,000นะ 20,000ผมรับเสร็จแล้วนะดูสิมันจะได้ A บวกเพิ่มบ้างไหมเอ้ยเพิ่มมา1อัน เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกไหมอุ้ย2อันเลยเหรออุ้ย2อันเลยว่ะ2อันเลย2อันเลย9แล้วใช่ไหม9แล้วใช่ไหม9แล้วโอ้ยอีกอันเดียว ที่มีกำลังใจสุ่มแล้วอีกอันเดียว <laughs> อันเดียวจะโดนเท่าไหร่วะเนี่ย ยังไง ให้เอสมาโกรธเลยนะเนี่ย เรียบร้อยโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย20,000 20,000นิดๆอุ้ยนึกว่าจะโดน30,000บวกแล้วเนี่ย อุ้ยน้ำตาจะไหล ภาษาอินโดเฮ้ยเอาเรื่องเว้ย เฮ้ย 20,000ก็ถือว่าแพงอะแต่ว่ามันก็โอเคอยู่ <laughs> อ่ะรับนะรับนะครับรับฟับ ฟับ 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 แล้วก็ รับนะ ตำราฟับ ได้ตัวอีโวแล้วนะ รับนะครับ ฟับ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีเติมเนี่ยเติมเอาตำนานเนี่ยคือตอนเนี้ยผม เติมไม่ได้เติมเงินไม่ได้ เซ็งเลย <laughs> อ่ะอีเวนต์นี้ใครที่ทำนะก็ขอให้หมดกันน้อยๆอย่าหมดเยอะเหมือนผมนะไว้เจอกันใหม่ตอนรีวิวนะครับไปละบ๊ายบาย